เรื่องราวมากมาย ที่เรานำมาเล่าให้ฟัง ที่จะทำให้คุณสุขสันต์ แบ่งปันเรื่องดีๆ
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง พบกับดิฉันแสงอรุณกาญจนรัตน์และรายการแบ่งปันเรื่องดีๆ ซึ่งนำเรื่องราวดีๆมีคุณค่ามาอ่านให้คุณผู้ฟังได้ฟังเป็นประจำนะคะ ตอนนี้กำลังอ่านประวัติหลวงพ่อปานแห่งวัดบางนมโค อำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านเล่าไว้นะคะ ในตอนที่แล้วก็เป็นตอนที่หลวงพ่อปานท่านได้ไปเรียนวิชากับหลวงพ่อเนียม ซึ่งก็จะอยู่ที่บางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ เมื่อไปถึงแล้วตอนแรกก็จะถูกหลวงพ่อเนียมเนี่ยทดสอบโดยที่ด่าท่านทุกวันนะคะ แต่หลวงพ่อปานท่านก็อดทน แล้วก็ยังขอเรียนวิชาในที่สุดหลวงพ่อเนียมท่านก็สอนวิชาให้ ท่านก็ได้เรียนพระกรรมฐานกับหลวงพ่อเนียมเป็นเวลา3 เดือน เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเรามาฟังต่อกันเลยค่ะ ประวัติหลวงพ่อปาน พระครูวิหารกิจจานุการ วัดบางนมโค อำเภอเสนา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เล่าโดยหลวงพ่อฤาษีลิงดำ หลวงพ่อปานท่านบอกเกร็ดระหว่างที่ท่านได้อยู่กับหลวงพ่อเนียม ท่านเล่าให้ฟังว่า มีวันหนึ่งหลวงพ่อเนียมท่านนั่งฉันข้าว ท่านก็หัวเราะกักกักขึ้นมา แมวของท่านตายไปตัวชื่ออีไฝ เพราะว่ามีไฝที่ปาก ท่านเรียกว่าอีไฝ ท่านหัวเราะแล้วท่านก็พูดคนเดียวบอกว่า เอ้ย อีไฝของข้ามันดีเว้ย มันไปเกิดเป็นคนที่ตลาดโควัง บ้านอยู่หัวตลาดโควัง พ่อมันชื่อนั่นแม่มันชื่อนั่น พระที่กำลังฉันข้าวอยู่สงสัยก็จำไว้ พอครบเวลา1 ปีผ่านไป พระที่สงสัยมีจำนวน2 องค์ก็พากันไปดู ไปถามว่าคนชื่อนี้มีไหม เขาก็บอกว่ามี บอกว่าเขามีลูกผู้หญิงอายุสักไม่กี่เดือนเนี่ยมีหรือเปล่า บอกว่ามี มีไฝที่ปากหรือเปล่า ท่านบอกด้วยนะว่าอีไฝของท่านไปเกิดมันก็มีไฝที่ปากอีก เขาก็บอกว่ามี ก็ถามหาบ้าน เมื่อถามหาบ้านแล้วก็ปรากฏว่าเขาพาไป เมื่อเขาพาไปพบ เจ้าของบ้านเขาก็ถามว่ามาทำไม พระพวกนั้นก็เริ่มโกหกบอกว่าหลวงพ่อเนียมท่านใช้มาบอกว่าแมวของท่านตายมาเกิดเป็นลูกที่บ้านนี้มีไฝที่ปากเป็นผู้หญิงแล้วบอกชื่อพ่อชื่อแม่ ท่านพ่อท่านแม่ของเด็กดีใจมากว่าได้ลูกที่เป็นแมวของหลวงพ่อเนียมแล้วก็สั่งพระว่าบอกหลวงพ่อด้วยนะถ้าเด็กคนนี้อายุครบ3 เดือนเมื่อไหร่แล้วก็จะพาเด็กไปถวายหลวงพ่อจะพาไปนมัสการไปไหว้ พระพวกนั้นก็กลับ พอครบ3 เดือนเขาพาไปถึงก็ไปประเคนเด็กลงที่เท้าของท่าน หลวงพ่อเนียมตกใจ ทำท่าตกใจไปอย่างนั้นเองถามว่าเอ๊ะมันยังไงกันวะมาถึงก็มายกเด็กมาวางที่ขาค่ะ เขาก็บอกว่า ก็ลูกของหลวงพ่อไงล่ะแมวชื่อไฝของหลวงพ่อไปเกิดเป็นลูกฉัน ท่านก็ถามว่าเอ๊ะเอ็งรู้ได้ยังไงวะ เขาก็เลยบอกว่า พระไปเยี่ยมพระบอกว่าหลวงพ่อบอกว่าแมวของหลวงพ่อไปเกิดเป็นลูกสาวฉันมีไฝที่ปากถามชื่อเสียงเสร็จถูกต้องพูดอะไรถูกต้องหมด ท่านถามว่าพระองค์ไหนจำได้ไหม เขาบอกว่าถ้าเห็นหน้าจำได้ ก็เรียกพระมาทั้งหมด ปรากฏว่าพระสององค์นั้นไม่มา พระสององค์ที่ไปสืบน่ะหนีไปหลังวัดท่านถามว่า พระทั้งหมดนี่น่ะใช่ไหมพระที่ไปบ้านเองมีไหม เขาบอกว่าไม่มี พระสององค์นั้นไม่มี ก็เลยใช้พระองค์หนึ่งไปตามบอกว่าโน่นมันหนีไปหลังวัดโน่นไปตามกันมา พระองค์ที่ไปตามไปพบกันเข้ากับพระสององค์นั้น ก็บอก นี่คุณกลับไปเถอะ ไปบอกหลวงพ่อบอกว่าตามไม่พบนะเดี๋ยวผมจะไปนอนค้างที่วัดลานคา วัดลานคากับวัดน้อยไม่ไกลกันนักพระองค์นั้นก็กลับมาบอกว่าไม่พบขอรับ ท่านก็บอกว่า มันจะพบยังไงวะก็มันสั่งมึงมาเนี่ยให้บอกกูว่าไม่พบ พระองค์นั้นจนด้วยเกล้าต้องยอมรับ จึงกล่าวได้ว่าหลวงพ่อเนียมมีเจโตปริยญาณมีทิพจักษุญาณดีมาก เรียกว่าสำหรับจุตูปปาตญาณก็แจ่มใสมาก ความจริงก็ไม่ต้องพูดอะไรนะถ้ามีทิพจักษุญาณแจ่มใสเสียอย่างเดียวอย่างอื่นมันก็แจ่มใสหมด แต่ว่าทิพจักษุญาณจะแจ่มใสได้มากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับวิปัสสนาญาณ คือ1มีญาณดี2มีวิปัสสนาญาณแจ่มใส ถ้าสองประการนี้มีกำลังพอกันเพียงใดเรื่องทิพจักษุญาณก็ไม่ต้องสงสัยแต่ว่าเรื่องของสาวกน่ะอย่าไปเทียบกับพระพุทธเจ้านะ เรื่องที่ไม่เผลอไม่ลืมไม่มีที่ไม่เผลอไม่ลืมก็มีพระพุทธเจ้าองค์เดียว นี่ว่ากันถึงเรื่องตอนนี้นะ เรื่องราวของหลวงพ่อเนียมเนี่ยยังไม่หมด มีอีกตอนหนึ่งที่หลวงพ่อปานเล่าให้ฟัง ท่านบอกว่าความจริงก็น่าจะมีสักสองตอนนะ ตอนหนึ่งที่หลวงพ่อปานเล่าให้ฟังก็คือว่า ท่านเล่าให้ฟังว่าท่านเคยเทศน์กับอาจารย์แสงวัดพเนียงแตก อาจารย์แสงนี่คราวที่ไปกรุงเทพวันที่1 มกราคม ท่านพลอากาศตรีหม่อมราชวงศ์เสริมสุขสวัสดิ์เจ้ากรมสื่อสารทหารอากาศพูดให้ฟังว่า ใครเขาเอาพระของอาจารย์แสงมาให้ก็ไม่ทราบ ความจริงอาจารย์แสงองค์นี้สมัยนั้นมีชื่อเสียงมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งวัดพเนียงแตกนี่นะมีชื่อเสียงมากจริงๆเวลาใครเขาจะไปศึกเขาไปศึกที่วัดพเนียงแตกแล้วท่านจะถามว่าเวลาศึกนี่นะต้องการรวยหรือว่าต้องการเจ้าชู้หรือว่าต้องการเป็นนักเลงหรือต้องการเมตตาปราณี ถ้าใครต้องการรวยท่านก็รดน้ำมนต์ให้ศึกไปแล้วรวยมีโชคดีถ้าคนไหนบอกว่าอยากมีเมียมากๆเป็นเจ้าชู้รดน้ำมนต์แล้วไม่เกิน2 วันได้เมียเลยแล้วก็ได้เรื่อยไปไม่มีจังหวะก็เลยตั้งตัวไม่ติด ถ้าต้องการนักเลงรดน้ำมนต์ให้แล้วส่งเชือกให้แล้วบอกว่าไปลักควายเขา อาจารย์องค์นั้นจะเป็นอาจารย์แสงหรืออะไรไม่ทราบแต่วัดพเนียงแตกมีชื่อมานานแต่สมัยหลวงพ่อเนียมนั้นน่ะสำหรับวัดพเนียงแตกนี่ก็มีอาจารย์แสงเป็นเจ้าอาวาส หลวงพ่อเนียมเคยเล่าให้หลวงพ่อปานฟังว่า ไอ้ท่านแสงน่ะ ข้าเทศกับมันทุกคราว เรียกว่าข้าเทศกับมันเรื่อย มันไล่ข้าเสียเกือบตายทุกที เหนื่อยข้ามันแก่แล้วนี่มันหนุ่มกว่าข้ามันไล่ข้าข้าก็ไม่จนข้าก็ตอบมันได้เรื่อย แต่ถ้าว่ามาอีวันหนึ่งข้าไปเทศกับมันที่วัดลาดหอย คำว่าลาดหอยนี่ก็อยู่ใกล้ๆกับประตูน้ำบางยี่หน วันหนึ่งอาจารย์แสงไปถึงก่อนชาวบ้านเขาก็เอาหมากเอาพลูเอาบุหรี่เอาชาเอาน้ำร้อนน้ำเย็นมาถวายกันเขาก็หัวเราะกันครืนครืนท้ายอาสนะสงฆ์ ข้าไปข้าก็ไปนอนอยู่หัวอาสนะสงฆ์ชาวบ้านไม่มีใครเขาสนใจก็ข้าหรอกเขาไปคุยกับท่านแสงมันมีลีลาดีมันโกหกชาวบ้านเก่ง มันก็คุยกันฮ่าฮ่าฮ่าคุยไปคุยมาเดี๋ยวมันร้องตะโกนมาบอกว่า หลวงพ่อเนียมวัดน้อยน่ะคุยว่ารู้ใจคนอย่างนี้น่ะเป็นการอวดอุตริมนุสธรรมขาดจากความเป็นพระแล้วไม่ใช่พระถ้าหลวงพ่อเนียมเก่งจริงก็ลองบอกสิว่าเวลานี้น่ะผมมีความในใจเป็นยังไง หลวงพ่อเนียมบอกว่าพอฟังมันพูดเท่านั้นแหละก็นึกในใจว่า ถ้าจะนิ่งไม่ได้เสียแล้วไอ้ท่านแสงนี่อวดดีมากเก่งบนธรรมาสน์ไม่พอมาท้าตีกันใต้ธรรมาสน์อีก ไม่ได้จะต้องเอากับมัน ท่านก็เลยลุกจากที่นอนกวักมือเรียกท่านแสง แกอยากจะรู้ว่าข้ารู้จริงหรือไม่จริงเชิญเข้ามาหาข้านี่ อาจารย์แสงก็เข้ามา ชาวบ้านเขาก็เข้ามากัน ถามว่า แกอยากจะให้ข้ารู้อะไร อาจารย์แสงก็เลยบอกว่าถ้ารู้จริงก็บอกเวลานี้ผมมีความสุขหรือความทุกข์ หลวงพ่อเนียมก็เลยบอกว่า ไอ้คนอย่างแกมันจะหาความสุขที่ไหนวะ ก็เวลานี้แกสร้างโบสถ์แกขอยืมเรือมาสี่แจวของชาวบ้านเขามาเขาซื้อมาราคา400 บาทยังเป็นเรือใหม่แล้วไอ้เรือลำนั้นน่ะขโมยมันลักไปเวลานี้แกยังเทศรวบรวมเงินใช้หนี้เขาไม่หมด ก็เทศสมัยนั้นนี่นะลูกหลานนะถ้าใครไปเทศได้ถึง20 บาทแล้วก็เฮงเต็มทีแล้ว อย่างดีก็5 บาท6 บาทเท่านี้ก็เรียกว่ารวยแล้ว ไม่ใช่ราคาร้อยราคาช่างอย่างเวลานี้ ตามปกติเทศกันก็ได้5 สลึงบ้าง2 บาทบ้าง ดีไม่ดีก็ไม่ค่อยจะถึงบาท สมัยนั้นถ้าใครได้มา20 บาทก็จัดว่าเป็นนักเทศอย่างดี ในเมื่อหลวงพ่อเนียมบอกอย่างนั้นนะว่า แกมันยังหาเงินใช้หนี้เขาไม่หมดเป็นความจริงไหมตอบตรงๆหลวงพ่อแสงก็บอกว่าจริง หลวงพ่อแสงก็ถามว่า ทำยังไงล่ะผมถึงจะใช้หนี้เขาหมด หลวงพ่อเนียมท่านก็เลยบอกว่า ไอ้แกมันโง่นี่แกกลับไปสิเวลาวันพระไปบอกกับชาวบ้านเขาบอกว่าเวลานี้เรือมาสี่แจวขอยืมเขามาขนทรายขนอิฐขนดินมาทำอิฐจะสร้างโบสถ์ขโมยมันลักไปไอ้แกตั้งใจจะใช้หนี้เขาแต่ก็ยังไม่มีเงิน ไปเทศรวบรวมเงินมาแล้วมันยังไม่พอเวลานี้แกมีเงินอยู่80 บาทเศษๆใช่ไหมล่ะ หลวงพ่อเนียมท่านถามอาจารย์แสงตอบว่าใช่อาจารย์แสงยกมือพนมแต้อีตานี้ไม่เบ่งละพนมแต้เชียวตอบใช่ หลวงพ่อเนียมก็บอกว่า นี่แกประกาศกับเขาสิว่าแกเทศมาได้80 บาทเศษๆก็ตั้งใจจะใช้เป็นค่าเรือมันยังไม่พอถ้าบรรดาญาติโยมทั้งหลายจะช่วยแล้วก็จะช่วยกันคนละเล็กละน้อยตามกำลังศรัทธาก็เป็นการดี แกบอกเท่านี้ละนะแกจะได้กำไรอีก400 บาทหมายความว่าไอ้ที่จะใช้เขา400 บาทมันยังจะเหลืออีก400 บาท ได้800 บาทนั่นเอง หลวงพ่อแสงก็ถึงกับกราบ วันนั้นท่านบอกกับหลวงพ่อปานว่า ไอ้ท่านแสงมันไม่ไล่ข้าเลยว่ะเทศกันแบบสบายพอมันกลับไปวัดมันถึงวันพระมันประกาศตามกันว่ามันได้800 บาทจริงๆไอ้ท่านแสงตามมาไหว้ข้าถึงวัดเนี่ย แล้วต่อจากนั้นจะเทศจะทำมันไม่ไล่ข้าอีกหรอกเทศกันสบายเชียว นี่เป็นเรื่องของความรู้ของท่านนะ หลวงพ่อปานพูดในตอนนี้บอกว่าหลวงพ่อเนียมน่ะมีญาณคล้ายๆกับพระอรหันต์ท่านว่าอย่างนั้นนะท่านว่ามีคุณสมบัติคล้ายพระอรหันต์ ท่านไม่บอกว่าพระอรหันต์นะท่านบอกว่าคล้ายใครจะไปว่าท่านล่ะ จะเหมือนหรือจะคล้ายก็ช่าง วิชาเกร็ดก็มีอีกอย่างหนึ่งหลวงพ่อเนียมบอกกับหลวงพ่อปานว่า เมื่อก่อนน่ะแกมานะแม่ ข้าเกือบตายนะว่ะ หลวงพ่อปานถามว่าเป็นยังไงครับ หลวงพ่อเนียมบอกว่าที่ไหนได้ข้าถูกงูกัด ข้าเดินไปกลางลานวัด ข้าถูกงูกัด งูกัดแล้วก็เห็นมันเป็นงูเห่าข้าก็เลยมากุฏินั่งเป่าเป่าเป่าพักเดียวมันก็หาย หลวงพ่อปานก็เลยอยากได้คาถาแก้งูเห่าบ้าง ถามว่า หลวงพ่อครับหลวงพ่อใช้คาถาอะไรเป่าพิษงูเห่าหาย ท่านก็บอกว่า ไอ้คาถาที่ข้าเป่านี่นะมันมีเยอะว่ะใน7ตำนานทั้งหัวมันใช้ได้ทั้งนั้นแหละแกเอาตรงไหนก็ได้ หลวงพ่อปานบอกว่าหมดท่าเลยพ่อเล่นบอกว่า7ตำนานทั้งเล่มเอาตรงไหนก็ได้ นี่แสดงว่าจิตเข้าถึงแท้นะมีพลังจิตสูง แล้วอีกตอนหนึ่งท่านบอกว่า ไอ้พวกผีนี่นะมันจะเอาคนแถวนี้ข้าไม่ยอมให้มัน มันบอกมันจะเอาคนตั้ง200คนมันขอข้า ข้าไม่ให้มัน มันเอาไปตั้ง200คนข้าก็ตายนะสิพระก็ตายไม่มีใครเลี้ยง คนน่ะมากกว่าแต่คนตายตั้ง200คน บ้านมันก็หนาวหมดเขาก็ยกบ้านหนีหมด ข้าไม่ยอมให้มัน มันโกรธข้าแฮะ ข้าจะไปไหนก็ตามมันถือไม้แหลมอันหนึ่งเดินตามไปไม่ว่ากลางวันกลางคืนข้าก็ไม่ยอมเผลอให้มัน แต่วันหนึ่งข้าไปส้วมว่ะข้าเผลอ แม่พอไปส้วมเผลอไปมันย่องเข้าไปข้างหลังเอาไม้พุ่งปังเข้าที่ท้องข้าขี้แตกพรวดเลย โอ้โหมันขี้เสียเกือบหมดท้องชักไม่มีแรงเวลาออกมาจากส้วมต้องใช้ไม้เท้ายันมากุฏิ ข้าก็นอนแผ่นึกเป่าตัวเองครึ่งวัน สักครึ่งวันมีกำลังปกติ หลวงพ่อปานก็ถามว่า หลวงพ่อใช้คาถาอะไรเป่าขอรับ ท่านบอกว่า ข้าเอาตามเจ็ดตำนานที่ไหนก็ได้บทไหนก็ได้ ชอบบทไหนแกก็เอาบทนั้นเป่าส่งไปเถอะหายเองแหละ คนถ้ายังไม่ถึงเวลาจะตายน่ะมันหายเอง หลวงพ่อปานอยู่กับหลวงพ่อเนียม3 เดือนก็ลากลับ ก่อนจะกลับหลวงพ่อเนียมก็ลูบศีรษะแล้วว่า ปานเอ้ยเอ็งมันปรารถนาพุทธภูมินะ จะหวังอรหันต์ในชาตินี้นะไม่ได้แต่ว่าทำไปเถอะเพื่อบารมีของเองจะได้เต็ม เวลาข้าตายแล้วถ้าเองสงสัยอะไรก็ถามท่านโหน่งเขานะ ท่านโหน่งน่ะเขาพอจะแทนข้าได้ ในการต่อมาเมื่อหลวงพ่อเนียมมรณภาพแล้วหลวงพ่อปานก็มีความสงสัยในหลวงพ่อโหน่ง คำว่าสงสัยน่ะไม่ใช่สงสัยอะไรหรอกหมายความว่าอยากจะพบอยากจะรู้ถึงคุณสมบัติของหลวงพ่อโหน่งอยากจะเรียนต่อกันนั่นเอง พระสมัยนั้นน่ะท่านไม่ใช่แข่งดีกันนะท่านพยายามขอดีกัน หมายความว่าถ้ารู้ว่าใครเขามีดีแล้วก็ไปขอดีจากเขาไม่ใช่เอาดีไปแข่งหรือเอาดีไปอวด หลวงพ่อปานก็ธุดงค์ไปเพื่อจะไปหาหลวงพ่อโหน่ง ตอนไปก่อนจะถึงท่านบอกว่าแดดมันร้อนจัดท่านก็พักอยู่โคนต้นพุทราอยู่ไม่ไกลจากกุฏิของหลวงพ่อโหน่งนัก หลวงพ่อโหน่งท่านก็เปิดหน้าต่างออกมาร้องว่า แหมพ่อคุณมาแล้วยังดันมานั่งซิอีกนะ ไอเราน่ะคอยมาตั้งแต่เช้าคิดว่าจะมาถึงแต่เช้ามาโอ้เอโอเออยู่ได้ เข้ามาให้ถึงนี่สิมาพักผ่อนที่นี่มานั่งคุยกันเราคอยมาตั้งนานแล้ว ผลที่สุดหลวงพ่อปานก็เข้าไปหาท่าน แล้วคุยกันถึงเรื่องพระกรรมฐานสอบกันไปสอบกันมาสอบกันมาสอบกันไปเอาใครดีกว่าใครไม่ได้เรียกว่าไม่มีใครกล้าดีกว่ากัน จนแต้มด้วยกัน ท่านบอกว่าไล่ไปตามลำดับเมื่อถึงที่สุดหลวงพ่อโหน่งก็บอกว่า ผมก็หมดแค่นี้แหละไปไม่รอดอีก ก็เป็นอันว่าหลวงพ่อปานกับหลวงพ่อโหน่งเวลานั้นยันกัน เรียกว่ายันกันไป ตอนนี้ก็อยากจะเล่าประวัติของหลวงพ่อโหน่งสักนิดนึง ประวัติของหลวงพ่อโหน่งเป็นอย่างนี้ นี่ท่านเป็นพระแท้ๆนะ พระอย่างนี้ลูกหลานหายาก คือว่าหลวงพ่อโหน่งน่ะเป็นคนใกล้ๆวัดคลองมะดันนั่นเอง ไม่ใช่ลูกเศรษฐีคหบดีที่ไหน เวลาครบบวชท่านบวชอยู่ที่วัดคลองมะดัน1 พรรษา พอพรรษาที่2ก็อยากจะเรียนปริยัติธรรม ท่านมีน้าชายอยู่ที่วัดโพ วัดพระเชตุพนท่าเตียน เป็นเจ้าคุณ แล้วเจ้าคุณองค์นี้ได้ปริญญา9 ประโยค ท่านก็ไปหาน้าชาย บอกว่าอยากจะขออยู่ด้วย อยากจะเรียนบาลี น้าชายก็ดีใจ เห็นหลานชายมีความสนใจในพระปริยัติธรรม ก็บอกว่าอยู่กับน้าเถอะ เรื่องอาหารการบริโภคไม่ต้องห่วง ไม่ต้องกลัวอด น้าจะเลี้ยงเอง มีอะไรเท่าไหร่จะสอนให้หมด ไม่เก็บละ ดีใจว่าหลานสนใจในการศึกษา เมื่อคุยกันไปคุยกันมา หลวงพ่อโหน่งก็ถามว่า คุณน้าขอรับ คุณน้าเป็นปริญญา9 ประโยค แล้วก็เป็นเจ้าคุณด้วย คุณน้าละกิเลสได้หมดหรือยัง และน้าชายก็แสนจะดี ไม่ตอบตรงๆหรอก ท่านบอกว่า โหน่ง คุณเข้าไปดูในกุฏิฉันซิว่าฉันมีอะไรบ้าง หลวงพ่อโหน่งก็เดินเข้าไปดูในห้องท่าน มีโต๊ะหมู่มุกบ้าง โต๊ะหมู่ทองบ้าง งาช้างอย่างดีบ้าง ของมีค่าเยอะแยะ อยู่ในกุฏิภายในห้อง นับราคาไม่ไหว ของมีค่าสูงสูงมาก พอดูทั่วแล้วท่านก็ออกมา หลวงน้าก็ถามว่า โหน่งคุณเห็นอะไรบ้าง หลวงพ่อโหน่งท่านก็จารณัยหมดทุกอย่างเท่าที่เห็น ท่านก็เลยบอกหลวงพ่อโหน่งว่า คุณโหน่งนี่ถ้าฉันละกิเลสได้นะ ของทั้งหลายเหล่านี้มันไม่มีหรอก ถ้ามันจะมีมันก็เป็นของสงฆ์ แต่นี่ฉันมีไว้แล้วก็เป็นของส่วนตัว ก็แสดงว่าฉันนี่ละกิเลสไม่ได้เลย ฉันบวชเป็นปริญญา9 ประโยค และพระราชาทรงแต่งตั้งให้เป็นพระราชาคณะ เรียกกันว่าเจ้าคุณ แต่ฉันก็ละกิเลสไม่ได้สักตัว ราคะโทสะโมหะนี่ ฉันละไม่ได้สักตัว หลวงพ่อโหน่งได้ยินอย่างนั้นก็สลดใจเลยบอกว่า ถ้าอย่างนั้นแล้วก็กระผมไม่เรียนแล้วล่ะครับหลวงนะ ถึงจะเรียนกันถึง9 ประโยคแล้วละกิเลสไม่ได้ เป็นเจ้าคุณแล้วยังละกิเลสไม่ได้ ในเมื่อเรียนแล้วละกิเลสไม่ได้ ไม่เรียนให้เหนื่อยหรอกขอรับ ขอลากลับไปวัดคลองมะดัน หลวงน้าก็ไม่ว่าอะไร บอกว่าตามใจตามใจคุณ ในเมื่อคุณไม่สมัครใจฉันก็ไม่ว่า แต่ว่าถ้าต้องการเรียนเมื่อไหร่มาอยู่กับหลวงน้านะ หลวงน้าพร้อมที่จะอุปการะ ความจริงท่านก็ดีมาก แต่ตอนกลับมาอยู่วัดคลองมะดัน ตอนเรียนพระกรรมฐานนี่น่ากลัวจะไปเรียนกับหลวงพ่อเนียม ตอนนี้หลวงพ่อปานไม่ได้บอก ท่านบอกว่า หลวงพ่อโหน่งท่านไปนั่งกรรมฐานอยู่ในที่แห่งหนึ่ง คือว่าตรงนั้นมันใกล้ป่าช้า พอมีที่เตียนอยู่นิดนึง จะแล้งขนาดไหนก็ตาม ตอนนั้นมีแผ่นดินชุ่มอยู่เสมอ ผืนแผ่นดินที่ชุ่ม มีบริเวณประมาณสัก4 ตารางวา ไม่กว้างนัก ท่านบอก ท่านไปนั่งกรรมฐานอยู่ตรงนั้น ตอนดึกวันหนึ่งปรากฏว่ามีพระสงฆ์องค์หนึ่ง รูปร่างเรียกว่าสวยมาก มีลักษณะดี บอกว่าลักษณะเหมือนพระพุทธเจ้า มายืนอยู่ข้างหน้า บอกว่าโหน่ง ที่ตรงนั้นมีพระบรมสารีริกธาตุ ใต้ที่เธอนั่งลงไปน่ะ มีขันทองคำขนาดใหญ่ มีน้ำเต็ม และในขันทองคำนั้น มีเรือสำเภาทองคำ แล้วก็มีมณฑปทองคำ มีพระบรมสารีริกธาตุบรรจุอยู่ในนั้น เธอควรจะสร้างวิหารทับตรงนี้เข้าไว้ ชาวบ้านเขาจะได้ไม่เดินผ่าน คือไม่เดินเหยียบเดินย่ำไปบนพระบรมสารีริกธาตุ หลวงพ่อโหน่งท่านก็บอกกับพระองค์นั้นว่า ท่านเพิ่งบวชได้2 พรรษายังไม่มีปัญญาจะสร้าง ไม่ทราบว่าใครเขาจะเชื่อถ้าบอกบุญเขา ท่านก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกโหน่ง ตอนเช้าวันพระนะ วันนั้นเป็นวันโกน ตอนเช้าเธอลงศาลาแล้วบอกกับญาติโยมเขา บอกว่าเธออยากจะสร้างวิหาร เท่านี้ละจะมีคนช่วยสร้างจนเสร็จ หลวงพ่อโหน่งท่านรับฟังแล้วก็ถอนจากกรรมฐาน ตอนเช้าเป็นวันพระ เวลาฉันข้าวท่านก็พูดกับทายกว่า อยากจะสร้างวิหารตรงนั้น ตรงที่ท่านเจริญพระกรรมฐาน ชาวบ้านพอเขารู้เข้า ก็พร้อมใจกันช่วยกันสร้างวิหาร ภายในระยะ1 ปี วิหารหลังนั้นก็โตนะ เดี๋ยวนี้วิหารหลังนั้นก็ยังอยู่ วิหารหลังนั้นไม่เล็ก ภายใน1 ปีก็สร้างเสร็จ เมื่อสร้างเสร็จแล้วท่านก็นั่งกรรมฐานในพระวิหารนั้น พระองค์นั้นก็บอกอีกว่าให้สร้างพระประธาน คือว่าสร้างพระพุทธรูปองค์ใหญ่ไว้ในวิหารสักองค์ หลวงพ่อโหน่งก็บอก ไม่ทราบจะไปเอาช่างที่ไหน พระองค์นั้นก็บอกว่า ตอนเช้าให้ออกธุดงค์ ธุดงค์ไปที่เมืองกรุงเก่า ไปถึงหลังวัดประดู่ทรงธรรมแล้วก็ให้ไปปักกลดตรงนั้น แล้วตอนเช้าจะมีคนมาใส่บาตร คนที่มาก่อนเพื่อน นุ่งขาวห่มขาว ผมก็ขาว มีขันข้าวมาลูกเดียวไม่มีกับข้าว ถ้าคนนั้นมาแล้วก็ให้พูดกับคนนั้นเขา เขาเป็นช่าง เขาจะมาช่วยปั้นพระ หลวงพ่อโหน่งก็เชื่อ พอตอนเช้าท่านก็ออกธุดงค์ไป จังหวัดอยุธยาสมัยนั้นเขาเรียกกันว่าเมืองกรุงเก่า เพราะว่าเป็นเมืองหลวงเก่า ไปถึงหลังวัดประดู่ทรงธรรม พอถึงตอนเช้าก็เป็นไปตามนั้น คนที่มาก่อนเพื่อน เป็นคนที่นุ่งขาวห่มขาวผมขาว มีขันข้าวขันเดียว และไม่มีกับ มาถึงก็มานั่งใกล้ท่าน คนอื่นมาทีหลัง หลวงพ่อโหน่งก็ปรารภเรื่องปั้นพระประธาน แต่คนนั้นก็บอกว่าแกเป็นช่าง แกรับรองจะปั้นให้ ตกลงกันว่าแกจะไปปั้นให้ แต่ว่าหลวงพ่อโหน่งลืมบอกวัด ลืมบอกว่าท่านอยู่วัดไหน นี่ท่านไม่ได้บอก เมื่อฉันข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วแกก็บอกว่าแกจะตามไปให้หลวงพ่อโหน่งไปก่อน หลวงพ่อโหน่งก็ถอนกลดเดินกลับวัด แต่พอมาถึงวัดแล้วก็มานึกขึ้นได้ว่า อ้าวตาย เราไม่ได้บอกกับนายช่างเขานี่ว่าเราอยู่วัดไหน แล้วก็นายช่างเขาจะมาถูกหรือไม่ถูกก็ไม่รู้ แต่ว่าวันนั้นมันก็บ่ายเสียแล้ว ก็คิดว่า ถ้านายช่างไม่มาภายใน3 วัน หลวงพ่อโหน่งก็จะต้องกลับไปอยุธยาใหม่ ไปปักกลดตรงนั้นอีกแหละ ไปบอกเขาว่าอยู่วัดไหน ในเมื่อพอวันรุ่งขึ้นก็ปรากฏว่านายช่างมาถึง ไม่ได้บอกวัดก็มาถูกเหมือนกัน มาถึงก็ลงมือปั้นพระ พระองค์นั้นรู้สึกว่าปั้นได้สวยมาก มองดูลักษณะน่าดู เมื่อปั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ปรากฏว่าช่างหายไป หลวงพ่อโหน่งก็ตกใจว่า เอ๊ะ นี่เรามาใช้ให้เขาปั้นพระนี่ ควรให้ค่าจ้างเขา นี่ค่าจ้างก็ยังไม่ทันให้ แล้วช่างก็มาหายไปเฉยๆ มาหนีไปเสีย ไม่ได้รับค่าจ้าง มันก็จะเป็นการใช้กันฟรีเกินไป ท่านจะหาที่ไหนก็ไม่พบ ในที่สุดก็ไปใหม่ ออกธุดงค์ไปอีก ไปปักกลดที่หลังวัดประดู่ทรงธรรม ทีนี้พวกชาวบ้านเขาก็มาใส่บาตรกัน แต่ปรากฏว่านายช่างไม่มา ก็ถามชาวบ้านว่า รู้จักตาช่างคนนั้นไหม ชาวบ้านเขาก็บอกว่าไม่รู้จัก เมื่อปีที่แล้วนี้ที่ฉันมาปักกลดก็มีคนนุ่งขาวห่มขาว มีผมยาวๆ ถือขันข้าวขันเดียวไม่มีกับ แล้วฉันให้เขาไปปั้นพระ เขาไปปั้นแล้วยังไม่ทันให้ค่าจ้างก็ปรากฏว่าเขาหายมา เข้าใจว่าเขามาบ้าน คนแถวนั้นก็เลยพากันบอกว่า คนนั้นไม่ใช่คนที่นี่เป็นคนที่อื่น เขาเองเขาก็ไม่รู้จักเหมือนกัน ไม่ทราบว่าเป็นคนที่ไหนมา ก็เห็นเขาวันนั้นวันเดียว วันอื่นก็ไม่เคยเห็น เป็นอันว่าหลวงพ่อโหน่งไม่ได้จ่ายค่าจ้าง ช่างคนนั้นเป็นใคร ตอนนี้ก็เห็นจะไม่พยากรณ์นะ แต่ว่าหลวงพ่อปานท่านบอกว่าช่างคนนั้นไม่ใช่คน แล้วจะเป็นใครก็ตามใจสิ เขาไม่บอกวัดก็ไปถูก ปั้นแล้วก็ไม่เอาสตางค์หนีเจ้าของงานเปิดฉิบ ไม่เหมือนช่างสมัยนี้นี่รับเงินไปมากกว่างานหนีเจ้าของงาน ตาช่างคนนั้นไม่ได้รับเงินแต่ว่าหนีเจ้าของงาน แปลกกันนะ แปลกกันหน่อย แปลกกันตรงนี้ ต่อมาเมื่อปีพ.ศ.เท่าไหร่ฉันก็จำไม่ได้แต่ฉันบวชแล้วปรากฏว่าหลวงพ่อโหน่งตายพระที่วัดหลวงพ่อโหน่งก็มาบอกหลวงพ่อปานหลวงพ่อปานติดธุระไปไม่ได้วันที่จะเผาหลวงพ่อโหน่งท่านติดกำหนดยกช่อฟ้าวัดช่องลมอำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรีเพราะท่านไปสร้างศาลาไว้ที่นั่น ท่านสั่งพระไปบอกว่าถ้าหากว่าศพหลวงพ่อโหน่งไม่เน่าแล้วก็อย่าเพิ่งเผานะให้รอท่านก่อนถ้าหากว่าศพหลวงพ่อโหน่งแห้งหรือว่าเน่าก็จงเผาเถิดเพราะเก็บศพไว้13 เดือนแล้ว เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรคุณผู้ฟังอย่าลืมติดตามในตอนหน้านะคะวันนี้ดิฉันแสงอรุณกาญจนรัตน์และรายการแบ่งปันเรื่องดีๆต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านมีความสุขนะคะสวัสดีค่ะ